สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านมารีวิวสถานีรถไฟเมืองวิชี่นะคะ นี่คือด้านหน้าสถานีรถไฟนะคะ เดินเข้ามานะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งรถไฟธรรมดาแล้วก็รถไฟความเร็วสูงนะคะ สามารถเข้าเมืองใหญ่เมืองปารีสได้นะคะ เข้ามาก็จะเจอตู้ ATM มีที่พักผู้โดยสารนะคะ แล้วก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้เคาน์เตอร์ แล้วก็เดินมาก็จะเป็นชานชาลารถไฟนะคะ อันนี้เป็นรถไฟธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าประจำสถานีมีแค่ร้านเดียวนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม มีขนม มีไอติม มีครัวซอง มีหมากฝรั่ง มีลูกอม มีของฝากประจำเมืองวิชี่ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้เลือกคล้ายๆเซเว่นนะคะ แล้วก็มีมุมนิตยสารต่างๆ หนังสือพิมพ์ ให้เราซื้อหรือเลือกซื้อได้ก่อนที่จะรถไฟออกนะคะ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะคะ มาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอดใต้ดินเข้าไปฝั่งตรง